ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
ศาสนพิธี ศาสนพิธี ศาสนพิธีหมายถึงระเบียบแบบแผนที่พึงปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา ในการประกอบศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนานั้น พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องและเหมาะสมตามหลักการทางพระพุทธศาสนานะครับ การอาราธนาศีล การอาราธนาศีลหมายถึงการกล่าวขอศีลจากพระภิกษุ ในการอาราธนาศีล ผู้อาราธนาจะกราบพระก่อน แล้วนั่งประนมมือกล่าวคำอาราธนา โดยทั่วไปผู้อาราธนามักจะระบุศีลห้า ในคำอาราธนานั้น คำอาราธนาศีลห้ามีดังนี้นะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจ ศีลานิ ยาจามะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคม เพื่อประโยชน์แก่การรักษา ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจ ศีลานิ ยาจามะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคม เพื่อประโยชน์แก่การรักษา แม้ครั้งที่สอง ตติยัมปิ มะยัง พันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจ ศีลานิ ยาจามะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าประการ พร้อมด้วยไตรสรณคม เพื่อประโยชน์แก่การรักษา แม้ครั้งที่สาม ถ้ารับศีลคนเดียวให้เปลี่ยนมะยังเป็นอหัง เปลี่ยนคำว่ายาจามะ เป็นยาจามินะครับ มาดูขั้นตอนการอาราธนาศีลกันนะครับ 1. จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย 2. กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย 3. กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัย 4. กล่าวคำอาราธนาศีล การอาราธนาธรรม การอาราธนาธรรมหมายถึงการกล่าวขอให้พระภิกษุแสดงธรรมให้ฟัง การอาราธนาธรรมจะกระทำหลังการอาราธนาศีลแล้ว คำอาราธนาธรรมมีดังนี้ พรัมมาจะโลกาธิปตี สหัมปตี กัดอัญชลี อันทิวรัง อะยาจถะ สันติทะ สัปตปะระชัก ขชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง คำแปล ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นอธิบดีของโลก กราบทูลวิงวอนสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย ที่มีธุลีคือกิเลสในดวงตาเบาบางยังคงมีอยู่ในโลกนี้ ขอพระองค์ทรงแสดงธรรมอนุเคราะห์แก่หมู่สัตว์นี้เถิด การอาราธนาพระปริตร ปริตรแปลว่า คุ้มครองป้องกันหรือต้านทาน หมายถึง บทเจริญพระพุทธมนต์ที่กล่าวถึงอานุภาพของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงใช้คุณงามความดีต่างๆ ชนะอุปสรรคศัตรูทั้งหลาย การอาราธนาพระปริตรหมายถึงการเชื้อเชิญพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ให้ เพื่อความเป็นสิริมงคล ป้องกันภัยต่างๆ ใช้กล่าวสำหรับงานพิธีมงคล คำอาราธนามีดังนี้ วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปัตติสิทธิยา สัพพทุกขะ วินาสายะ ปริตัง ภูทะ มังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปัตติสิทธิยา สัพพพายะ วินาสายะ ปริตัง ภูทะ มังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปัตติสิทธิยา สัพพโรคะ วินาสายะ ปริตัง ภูทะ มังคลัง คำแปล ขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงเจริญพระปริตรอันเป็นมงคล เพื่อป้องกันความวิบัติทั้งปวง เพื่อยังสมบัติทั้งปวงให้สำเร็จ เพื่อให้ทุกภัยโรคทั้งปวงวินาศไป ความรู้เพิ่มเติม การใช้คำว่าเจริญพระพุทธมนต์กับการสวดพระพุทธมนต์ คำว่าเจริญพระพุทธมนต์ใช้กับงานพิธีมงคล หรืองานพิธีสำคัญของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่น นิมนต์พระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์ในงานแต่งงาน ฉลองสมโภชงานอุปสมบท เป็นต้น นิยมนิมนต์พระสงฆ์เป็นเลขคี่ คือ 5 รูป 7 รูป 9 รูปนะครับ คำว่าการสวดพระพุทธมนต์ใช้กับงานอวมงคล หรืองานพิธีของคนที่เสียชีวิต เช่น นิมนต์พระสงฆ์4รูป สวดพระพุทธมนต์ อุทิศผลบุญให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เป็นต้น นิยมนิมนต์พระสงฆ์เป็นเลขคู่ คือ 4 รูป 8 รูป 10 รูปนะครับ ระเบียบพิธีและการปฏิบัติตนในวันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะเป็นวันที่กำหนดให้มีการฟังธรรม เรียกว่าวันพระ วันอุโบสถ หรือวันศีล พระพุทธเจ้าทรงกำหนดให้มีวันธรรมสวนะไว้เดือนละ4ครั้ง คือ วันขึ้น8ค่ำ วันแรม8ค่ำ วันขึ้น15ค่ำ และวันแรม15ค่ำ หรือในวันแรม14ค่ำในเดือนคีนะครับ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนสนใจปฏิบัติธรรม ชาวพุทธควรปฏิบัติตนตามระเบียบพิธีของวันธรรมสวนะนะครับ กิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติในวันธรรมสวนะคือ 1. การทำบุญตักบาตรที่วัด หรือนำอาหารไปถวายพระสงฆ์ 2. รักษาศีลอุโบสถ คือ นุ่งขาวห่มขาว รักษาศีลแปดอย่างเคร่งครัด โดยนอนค้างคืนที่วัด 3. ฟังธรรมเทศนา หรือสนทนาธรรมกับผู้รู้ 4. บริจาคทรัพย์เพื่อทำนุบำรุงวัด หรือบริจาคทรัพย์แก่คนยากจน 5. ตั้งใจทำความดีละเว้นความชั่ว เช่น มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เป็นต้นนะครับ